คนนี่คือข้อความของใครบางคนที่ส่งมาหาคุณ Infinity Strength มาดูว่าข้อความแห่งความรักใครที่ส่งข้อความแห่งความรักความคิดถึงมาให้กับคุณ พลังงานผูกพันและแรงดึงดูดบางอย่างที่ส่งมา Ace of Cups ใครคนนี้ เป็นพลังงานของการรอคอยเหมือนคุณได้เจอกับใครบางคนที่มีความผูกพัน ใครบางคนหันหลังให้กัน ไม่เข้าใจกัน หรือใครบางคนที่เคยมีพลังงานของการอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เกิดความสำเร็จสู่การแต่งงานสู่การเติบโต ใครบางคนอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกคิดถึงอยู่ในใจ หรือคิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของเขา และเชื่อว่าเขาคนนี้รักคุณและรอคอยคุณมาก ถ้าคุณหันหลังออกจากเขาไป เขาคิดถึงคุณ เขามีความเหนื่อยล้ากับการรอคอย และเขารู้สึก เขารู้สึกคิดเกี่ยวกับคุณวนไปวนมาหนักมาก หนักมากๆจริงๆ เพราะว่าเห็นถึง เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นราชินีถ้วย เชื่อว่านี่คือสัญญาณของความเป็นตัวตนของคุณที่คุณส่งพลังในการกลับมากลับมาหาตัวเอง ส่งพลังที่คุณมีความอบอุ่นน่ารักและอ่อนโยน ทำให้เขาคนนี้ตัดคุณไม่ขาด ทำให้เขาคนนี้คิดนะคะ คิดถึงคุณ รู้สึกถึงคุณ เหนื่อยล้า แล้วก็รอคอยพลังงานจากคุณ รอคอยความรักจากคุณ อยากที่จะคนคนนี้ห่วงคุณมาก และบอกเลยเลยค่ะว่าตอนนี้เขารู้สึกหวงแหน แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากที่จะบอกคุณ อยากที่จะพูดกับคุณนะคะ มันคิดถึงวนไปวนมากับพลังงานบางอย่าง และเชื่อว่าเขาเหมือนกำลังที่จะแบบคลั่งรักคุณเลยทีเดียวนะคะ เพราะคนคนนี้อาจจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีอีโก้ และมีพลังงานของคนที่ Judgment Four of Swords เหมือนเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณที่เป็นประเด็นกัน หรือเป็นพลังงานของความคิดถึงที่ที่รอคอยแบบเหนื่อยล้าด้วยความห่างไกล และเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับ หรือว่าการทำงาน หรือว่ามีเวลาว่างเขาจะคิดถึงคุณ และเขาจะรู้สึกถึงคุณมากๆ ใครคนนี้เป็นคนที่อยู่ในความคิดของคุณ แล้วก็ความรู้สึกของคุณแน่นอน หรือเป็นคนที่คุณเดินจากมาหันหลังใส่กันนะคะ และนี่คือพลังงานของ ใครบางคนที่เขาอยากจะเจอคุณมาก และเชื่อว่าสิ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าคุณคลิกมารับชมคลิปวิดีโอนี้ และถ้าคุณยังไม่เจอกับใคร คุณกำลังได้เจอกับ Divine Masculine Divine Feminine เพราะนี่คือสัญญาณของ Four of Wands นะคะ พลังงานของการพบเจอ พลังงานของการเฉลิมฉลอง พลังงานของความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นเดทครั้งแรกความรักครั้งครั้งใหม่ของคุณที่คุณรู้สึกรอคอยมานาน เพราะว่าก่อนอันนี้คุณอาจจะไม่สมหวังในความรักความสัมพันธ์ และถ้าคุณได้เจอกับใครบางคนแล้ว คนคนนี้กำลังที่จะเข้ามาเปิดใจ ขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณหรือนัดพบเจอกันกับคุณนั่นเองค่ะ